ดีค่ะ Happy Healing Tarot by Donut นะคะ วันนี้เป็น Random clip ค่ะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ จิตวิญญาณภายในของคุณนะคะ ต้องการจะสื่อสารข้อความสำคัญอะไรถึงคุณ เดี๋ยววันนี้ลองมาใช้ไพ่นะคะ หลายๆสำรับในการช่วยบอกข้อความนั้น อันดับแรกขออนุญาตเปิดไพ่ใบชาก่อนนะคะ วันนี้อาจจะมีข้อความสำคัญหรือข้อความพิเศษที่ตัวตนภายในของคุณอยากจะสื่อสารออกมา เดี๋ยวจะขอให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ โอเค สำหรับไพ่ใบชานะคะ สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกก็คือว่า Haystack Karma you will reap what you have sown นะคะ เป็นเรื่องของ กรรมนะคะ การกระทำสิ่งใดที่เราทำไปก็ย่อมได้สิ่งนั้นนะคะ Bouquet compliment from an admirer การชมเชยนะคะ Egg success assured with good plan and hard work เหมือนการ ฟักไข่นะคะ ความสำเร็จก็ต้องมาจากการลงมือทำนะคะ Good news คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ Crack up dissatisfaction with life นะคะ อาจจะรู้สึก ได้รับข่าวที่ไม่น่า ได้รับข่าวดีที่อาจจะมีผลกับเราอย่างนี้หรอ Cat to face friend อาจจะมีใครบางคนที่พบกับเพื่อนที่ไม่จริงใจนะคะ จากพลังงานของไพ่ใบชาก็จะเห็นว่ามันเป็นเกี่ยวกับ การกระทำนะคะ สิ่งใดที่เราทำและแพลนไว้ถ้าได้ลงมือทำมันก็จะนำไปสู่ความสำเร็จนะ แล้วก็ การพูดนะคะ พูดอะไรเอ่ย พูดดีเข้าหูหรือพูดเรื่องไม่ดีเข้าหู มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณานะคะ เพราะว่าเราอาจจะเจอกับคนที่เขาพูดไม่จริง หรือว่าเป็นคนตีสองหน้าก็ได้เนาะ อันนี้เป็นข้อความและสถานการณ์ที่ไพ่ใบชาอยากจะบอกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานตัวตนของคุณ จากไพ่เทพคติดูนะคะ พลังงานตัวตนของคุณใบแรกคุณได้พระพฤหัสค่ะ สติปัญญาศาสนาเพิ่มพูน รู้สึกว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบอยู่สันโดษ ชอบทำอะไรคนเดียวรู้สึกสงบมากกว่านะคะ บางครั้งอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเยอะนะคะ จนรู้สึกว่า อยากจะหันหน้าไปพึ่งศาสนา ก็ได้นะ อยากจะไปเพิ่มพูนความรู้นะคะ อยากจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะ หรือเรียนรู้อะไรที่มันทำให้จิตใจเรารู้สึกสงบแล้วก็มีปัญญามากขึ้น ใบที่2ค่ะ กรรมเทพ ฉับพลันทำคุณบูชาโทษเกินกว่าเหตุ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณไปช่วยใครบางคนนะ หรือได้เจอกับใครบางคนที่เป็นคนที่พูดจาไม่จริงนะคะ แล้วเราไปรู้ว่าเขาทำไมพูดแบบนั้นกับเรานะคะ เราอาจจะเสียใจนะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังช่วยเหลือคนผิด เรากำลัง คบกับคนที่เขาไม่ได้จริงใจกับเรารู้สึกว่าคนนั้นน่ะ น่าจะเป็นคนที่ ทำดีไปก็ไม่มีผลประโยชน์นะคะ ทำดีไปก็เหมือนทำคุณบูชาโทษไปอย่างนั้นเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่เจอคนพลังงานแบบนี้ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ พระเกศจิตวิญญาณสัมผัสที่6ล้ำสมัย มองว่าพระเกศเนี่ยความหมายมันจะเหมือนกับไพ่ เวรกรรมอันนี้เลยนะคะ ไพ่คาม่า คุณเชื่อว่า ถ้าเราทำดีเราก็ต้องได้ดีนะคะ ใครทำอะไรกับเราไว้สักวันหนึ่งเขาก็คงได้ผลแบบนั้นกลับมาเหมือนกัน แล้วคุณเป็นคนที่มี Sixth Sense สัมผัสที่6 ใครเข้ามาดีกับคุณหรือไม่ดีกับคุณเนี่ย บางครั้งคุณอาจจะรู้ได้โดยสัญชาตญาณของคุณนะคะ แต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่ ใจดี ใจเย็นนะคะ อาจจะอยากช่วยเหลือคนอื่น อาจจะมองในแง่ดี แล้วสุดท้ายเนี่ย เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ค่ะ เขาอาจจะกลับมาทำให้เรารู้สึกแย่ หรือรู้สึกเสียใจในอนาคตก็ได้ นี่เป็นพลังงานของคนที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไรนะ พระรามค่ะ ความเป็นผู้นำรับผิดชอบให้ความช่วยเหลือ พระวิษณุ ผู้รักษาปกป้องแก้ไขนะคะ เดท ไพ่เสื่อมโทรมน่าหวาดกลัว นางมณโฑมีศีลธรรมถูกเอาเปรียบ แล้วก็พระพาย พระพายเป็นเรื่องของความรวดเร็วการแปรปรวนนะคะ จากไพ่นะคะ มองว่า คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ เวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณรู้หน้าที่ของตัวคุณดี ถ้าคุณได้รับมอบหมายให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เชื่อได้เลยว่าคุณไม่ต้องพูดเยอะ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตนะคะ แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำนั้นน่ะ มันควรจะทำแบบไหน ทำในทิศทางไหน เหมือนเราอ่ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็รู้ตัว รู้การกระทำของเราเสมอว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรนะคะ แล้วก็เราทำแล้วเนี่ยจะส่งผลกับใครได้บ้าง แล้วสิ่งที่คุณทำนะคะ ความรับผิดชอบต่างๆของคุณเนี่ย ก็ถือว่ามีประโยชน์กับคนอื่นนะคะ คุณพยายามทำให้สังคมเนี้ย หรือว่าทำให้งานชิ้นนี้มันดีที่สุด แต่สุดท้ายแล้วคุณเชื่อไหมคะ ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน บางอย่างอะที่มันไม่สามารถแก้ไขได้ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะมีจิตใจที่ดี อยากจะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้นะคะ อยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่ว่าต้องบอกได้เลยว่า คนที่เขาเปลี่ยนไม่ได้ มันก็จะเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้เนี่ย หรือมันพยายามแก้ไขแล้ว มันก็จะกลับไปเป็นแบบเดิม แบบที่อาจจะเกิดความผิดพลาด หรือแบบที่มันแก้ไขแล้วมันก็แย่ลง ก็ต้องมองว่าสิ่งใดที่คุณช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วเราไปช่วยเขามากเกินไปแล้ว สุดท้ายแล้วเขาคนนั้นก็ยังเป็นนิสัยแบบเดิม หรือยังมีพฤติกรรมแบบเดิม ยังเป็นอะไรที่คุณเข้าไปยุ่งตรงนั้นไม่ได้นะคะ ก็ต้องมองว่าคุณต้องปล่อยผ่าน เพราะว่าถ้าคุณเข้าไปช่วยเหลือเขามากนะคะ คุณอาจจะถูกเอาเปรียบก็ได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี แล้วก็มีความรับผิดชอบ อยากจะช่วยเหลือทุกคนนะคะ อยากจะแบกทุกคนเงี้ยมากเกินไป มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถูกเอาเปรียบได้นะคะ แล้วก็มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแปรปรวนในอารมณ์ของเราเองด้วยก็ได้ค่ะ กับสิ่งที่เราแบบคาดหวังอยากจะให้คนอื่นได้รับสิ่งดีๆกลับไป แต่ทำไมสิ่งที่ได้กลับมามันกลับแย่ลงนะ หรือว่ามันกลับให้ทำให้เราดูแย่อย่างเงี้ยค่ะ ดูไม่โอเคอย่างเงี้ยคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีเนาะ แล้วก็เชื่อว่าสิ่งใดที่เราทำดีมันก็ย่อมจะได้ดี แต่บางครั้งมันไม่ได้แสดงผลให้เราเห็นชัดณวันนี้ หรือณตอนนี้อะค่ะ คือการทำของเราถ้ามันดีมันก็ย่อมส่งผลดีแน่นอน แต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นตรงไปตรงมาในความเป็นจริงเนาะมันอาจจะทำให้เราแบบคิดมากนะ หรือว่าคิดกังขาในเจตนาของเราเองก็ได้ว่า เอ๊ะแล้วเราทำไปทำไมนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานต่อไปนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีก อันนี้ก็เป็นจิตใต้สำนึกนะคะที่อยากจะบอกกับคุณนะ หรือว่าอาจจะเป็นจิตวิญญาณเบื้องสูงของคุณที่อยู่กับคุณเอง อยากจะสื่อสารกับคุณในวันนี้นะคะ โอเค เขาอยากจะบอกว่าใบแรก The Magician ค่ะ นอกจากคุณเป็นคนรับผิดชอบแล้วก็คอยช่วยเหลือคนอื่นแล้วนะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย สามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะ ไพ่กำพร้าเคียดแค้น ทวงคืนความยุติธรรม ไพ่ชลันทรค่ะ Strength ค่ะ การควบคุมนะคะ พละกำลัง มุสิกะค่ะ บริวารผู้สงสารให้การสนับสนุน และสุดท้ายไพ่พระพรหม เทพผู้สร้าง ผู้เมตตา แล้วก็ผู้ให้ พลังงานของคนที่เข้ามาในกองนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าจิตเบื้องลึกของคุณนั้น เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีความเมตตาพร้อมที่จะให้สนับสนุนกับบริวารของคุณเสมอเลยทีเดียว สิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถช่วยได้ รับผิดชอบได้นะคะ คุณก็อยากที่จะช่วยเหลือ เขาเหล่านั้นที่อาจจะทำไม่ได้นะคะ หรือดูแล้วเขาเหล่านั้นน่าจะต้องได้รับความช่วยเหลือ คุณก็จะเข้าไปจัดการ จัดแจง ดูแลนะคะ หวังดี ประสงค์ดีกับเขา แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เกี่ยวกับความรู้สึกเครียดแค้นภายในขึ้นมา มองว่า สิ่งที่คุณได้รับกลับมาน่าจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดไว้ แล้วมันทำให้คุณเสียใจเจ็บใจ อาจจะเป็นไปได้นะคะสำหรับใบนี้ที่เป็นพลังงานที่แทรกขึ้นมาในระหว่างทางที่คุณกำลังทำอะไรอยู่เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตาม รู้สึกว่าพลังงานของคุณน่ะ สุดท้ายแล้วคุณจะตกตะกอนได้ค่ะ เหมือนคุณจะรู้ว่า การเก็บความรู้สึกนั้นมาไว้ที่ตัวเอง มันก็ทุกข์เปล่าๆ มันอาจจะเป็นพลังงานที่คุณรู้สึก ได้โดยตัวคุณเองว่าสุดท้ายแล้วเราก็อยู่กับแค่ตัวเรา สุดท้ายแล้วก็มีที่เราอยู่กับเรา คุณก็อาจจะเป็นคนที่ให้อภัยคนอื่นได้ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเก็บพลังงานของคนอื่นไว้ คุณอยากจะสร้างพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ อยากจะทำให้บรรยากาศภายในจิตใจมันดี ไม่อยากจะอารมณ์เสียกับสิ่งใดที่เข้ามา สิ่งที่แก้ไขไม่ได้ สิ่งที่ควบคุมจัดการไม่ได้นะคะ เราไม่สามารถควบคุมจิตใจของคนอื่นได้ อะไรที่มันเป็นคลื่นพลังงานเข้ามา เดี๋ยวมันก็ออกไปนะคะ คุณอยากจะเก็บความรู้สึกดีๆไว้กับตัวเองมากกว่า แต่เชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเจอแบบใครก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้ว คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่หวังดีกับเขาอยู่เสมอนะคะ หวังดีกับบริวารของคุณอยู่เสมอ คุณอยากจะให้เขาได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในสิ่งที่คุณพอจะช่วยเขาได้ ในสิ่งที่คุณพอจะให้เขาได้นะคะ แต่ต้องระวังไว้นะคะ จุดอ่อนของเราคือถ้าช่วยเหลือมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้เขาดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ คุณอาจจะต้องเลือกหรือว่าคัดสรรการทำอะไรก็ตามที่มันไม่เกินกำลังของตัวเอง แล้วไม่เดือดร้อนกับตัวเองด้วยนะคะ ไม่อยากจะให้คุณหมดกำลังใจกับการให้พลังงานที่ดีกับเขาเหล่านั้น หรือว่ากับสังคมนี้นะ เพราะว่ามองว่าการที่คุณได้ช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เราก็อยากจะสร้างสังคมดีๆ ในที่ทำงานของเราในสิ่งแวดล้อมของเราเนาะไม่อยากให้คุณหมดกำลังใจเมื่อคุณเจอกับคนที่เขาแบบทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค หรือว่าด้อยค่าคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะพระแม่สตรีนะคะ บูชาความรักใจเด็ดรักษาเกียรติ The Hangman ค่ะ การกักขังรอคอย The World มาแล้วค่ะ ความมั่นคงนะคะ ความร่วมมือนะ หนุมาน ความคล่องตัวการฟื้นตัว โอ้ ไพ่ดีมากๆนะคะ ไพ่พญาอนันตนาคราชขึ้นมา การรักษาสมดุลอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ สิ่งที่จิตวิญญาณภายในอยากจะบอกกับคุณอีกก็คือว่า เขาอยากจะให้คุณนะคะ รักษาเกียรติตัวเอง คือรักษาความเชื่อมั่นของตัวเองไว้นะคะ จุดประสงค์เป้าหมายอะไรของเราที่มีมาแต่ดั้งเดิมนะคะ ความดีต่างๆ ความรู้สึกเมตตาการช่วยเหลือของผู้อื่นต่างๆ คุณต้องรักษาจิตใจของคุณไว้นะคะ จิตวิญญาณอันเก่าแก่ จิตวิญญาณอันดั้งเดิมของคุณ เดิมที่คุณเติบโตมาแล้วคุณเป็นคนดียังไง ก็อยากจะให้รักษาสิ่งนั้นไว้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย อยากจะให้มันอยู่ในสมดุลภายในจิตใจนะคะ อยากให้มีความมั่นคงกับจิตใจของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเข้ามาหาคุณนะ แล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า ทำให้คุณรู้สึกไร้ตัวตน ไพ่อยากจะให้คุณมั่นคงกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องไปใส่ใจกับความรู้สึกของคนอื่น หรือสิ่งที่เข้ามากระทบกับคุณนะคะ คุณจะมีเวลาได้ฟื้นฟูหรือว่าได้ฮีลใจตัวเอง เมื่อคุณได้อยู่อย่างสงบแล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับสิ่งที่เจริญหูเจริญตานะคะ เมื่อนั้นเนี่ยคุณจะกลับมาเป็นคนที่สดชื่น กลับมาเป็นคนที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังงานดีๆเหมือนเดิมนะคะ ก็อยากจะให้รักษาความดีแล้วก็ความสุขของตัวเองไว้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle เป็น Haru Oracle นะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก สิ่งที่ไพ่ฮารุอยากจะบอกกับคุณ ขอเป็นข้อความสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ สวมหน้ากากค่ะ สกรปรก ชัยชนะ ติดมือถือ โดดเด่นค่ะ จากไพ่ฮารุเขาก็จะให้คำแนะนำกับคุณนะว่า ถ้าคุณจะต้องไปเจอสถานการณ์ที่มันพะรุงพะรังยุ่งเหยิง คุณให้คุณนะคะ สวมหน้ากากเข้าไปเพื่อที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเนาะ คือไม่ต้องไป โกรธเกรี้ยวหรือแสดงออกกับเขานะคะ เราอาจจะทำให้บรรยากาศมันดีนะคะ ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าสถานการณ์ที่เราอยู่ตอนนี้มันจะแย่ขนาดไหน แต่ว่าให้เราใช้จิตวิญญาณของคนอื่นเข้ามาในบทบาทนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้งานนั้นมันลุล่วงไปได้ด้วยดี หรือทำให้บรรยากาศทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็นำไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการ แล้วก็อยากจะให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณมองว่ามันจะทำให้งานสำเร็จนะคะ หรือสิ่งที่รู้สึกว่าเราแฮปปี้ที่จะทำก็อยากให้คุณยึดถืออันนั้นเป็นหลัก อยากจะให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด แล้วคุณก็จะสำเร็จในทุกๆเรื่องที่เข้ามานะคะ ต่อจากนี้ แล้วนี่ก็คือ จิตวิญญาณเบื้องลึกของคุณนะคะ ที่อยากจะสื่อสารข้อความนี้กับคุณนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โดนัทด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ